อาการซึมเศร้าในเด็กๆเนี่ยแตกต่างจากผู้ใหญ่ยังไง จริงๆแล้วเนี่ยเรามีเกณฑ์ในการวินิจฉัยด้วยการเพียงแค่ทำแบบคัดกรอง ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภาวะซึมเศร้าที่เกิดขึ้นในเด็ก ในเด็กๆนี่เราจะมีแบบคัดกรองที่มีใช้กันเป็นมาตรฐาน เรียกว่า ซี ดี ไอ ครับ เราจะเห็นว่า ซี ดี ไอ มีแบบ ทดสอบที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ข้อสำหรับเด็กๆนะครับ ส่วนในผู้ใหญ่นี่เราจะมีแบบมาตรฐานที่ใช้ในการคัดกรองเนี่ยเพียงแค่ เก้า ข้อเท่านั้น ต่อไปนี้จะเป็นเนื้อหาคร่าวๆนะครับที่เราจะใช้ในการประเมินในเด็กๆผมอาจจะไม่พูดไม่ถึงไม่ครบ ยี่สิบเจ็ด ข้อให้ดูตามที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะครับ ตัวอย่างของการคัดกรองภาวะซึมเศร้าในเด็กนะครับ มีดังต่อไปนี้ครับ ข้อแรกครับ พูดถึงเรื่องเศร้าครับ ฉันรู้สึกเศร้านานๆครั้งหรือเปล่า หรือว่าฉันรู้สึกเศร้าบ่อยครั้ง หรือว่าฉันรู้สึกเศร้าตลอดเวลาครับ คะแนนที่เลือกต่างๆเหล่านี้ได้คะแนนเป็นศูนย์เป็นหนึ่งและสองครับ ฉันทำอะไรได้ค่อนข้างดี หรือว่าฉันทำผิดพลาดหลายอย่าง ฉันทำอะไรผิดพลาด ไปหมดเลย นี่คือการมองการกระทำของตัวเองว่าผิดพลาดแค่ไหนนะครับ ดูข้อหลังๆนะครับ มันมีมีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ข้อ ผม ไปดูในเรื่องของการมีเพื่อนบ้างครับ ฉันมีเพื่อนมากครับ หรือว่าฉันมีเพื่อนไม่กี่คนและอยากมีมากกว่านี้ อยากมีด้วยนะครับ หรือว่าฉันไม่มีเพื่อนเลย นะค่าคะแนน ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ ต่างๆเหล่านี้ครับ เป็นตัวที่ช่วยประกอบในการมาวัดว่าเด็กๆเนี่ยมีภาวะซึมเศร้าหรือไม่ ค่าคะแนนนะครับ ถ้าตามงานวิจัยนี้ก็คือว่า ค่าคะแนนที่ได้ค่าคะแนนเป็น สิบห้า นะครับ เร็วมีวิธีการในการให้คะแนนในแต่ละข้อนี่ไม่เหมือนกันนะครับ แตกต่างกันนะ ต้องดูคู่มือนะครับในการประเมิน แต่อย่างไรก็ตาม นะ ค่าคะแนนที่เป็น สิบห้า ขึ้นไปนั้นเนี่ยมีความไว ในการที่จะตรวจวัดว่าเป็นซึมเศร้าหรือไม่เนี่ยมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นะ ทั้งหมดเลยเนี่ยเรียกว่ามีความเชื่อน่าเชื่อถือในการที่จะใช้เป็นแบบประเมินได้เกินกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย นะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ส่วนในผู้ใหญ่นะเราดูกันนะครับ ผู้ใหญ่นี่เราคัดกรองกันได้ง่าย นะ ด้วยการที่เราดูทำตามแบบสอบถามเพียงแค่ เก้า ข้อเท่านั้นครับ เก้า ข้อที่ว่านี้ลองยกตัวอย่างนะครับ เรื่องเบื่อครับ เบื่อไม่สนใจอยากทำอะไร เกิดขึ้นบ่อยแค่ไหนด้วยนะครับ ศูนย์ถึงสาม ครับนะ ไม่สบายใจซึมเศร้าท้อแท้เป็นมากน้อยแค่ไหน เบื่ออาหารหรือกินมากเกินไปเป็นมากน้อยแค่ไหน พูดช้าทำอะไรช้าจนคนอื่นสังเกตได้ มากน้อยแค่ไหน คิดทำร้ายตัวเองหรืออยากตายตายไปซะนะครับ นี่คือตัวอย่างของในผู้ใหญ่เพียงแค่ เก้า ข้อก็สามารถใช้ในการวินิจฉัยได้แล้วครับ นี่คือเป็นไปตาม ดี เอส เอ็ม โฟร์ นะครับ ที่เป็นของสมาคมจิตเวชทางอเมริกาเป็นคนบัญญัติเอาไว้ในเรื่องของการวินิจฉัยอาการซึมเศร้า ลงท้ายนิดนึงครับว่าเราสามารถเข้าไปดูแล้วก็ทำออนไลน์ในแบบสอบถามต่างๆเหล่านี้ได้ครับ ในภาวะของเด็กซึมเศร้าเนี่ย จะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับ ภาวะซึมเศร้าในเด็กมีลิงก์ออนไลน์ที่จะเข้าทำแบบสอบถาม ยี่สิบเจ็ด ข้อได้ครับ ของกรมสุขภาพจิตครับ แล้วก็ยังจะมีของแบบสอบถามในผู้ใหญ่ที่เป็นของทางโรงพยาบาลรามา